เดี๋ยวจะคุยกับคุณกฤชศิลปชัยค่ะ ซึ่งเป็นสสระยองจากพรรคประชาชนนะคะ เป็นหนึ่งในคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับการทาบทามให้สินบาทค่าสินบนเพื่อที่จะโหวต
ครับ อืม
ให้กับทางสสโหวตให้กับทางนายกรัฐมนตรี แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คุยกับหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็บอกว่าทางด้านของเพื่อไทยบอกว่าโอ้ยเสียง300กว่ามันจำเป็นหรอ
ครับ
มันไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อแล้วนะแต่หลายคนก็มองกลับกัน
อืม
อันนี้ก็คือเขาก็วิเคราะห์ว่าแหมบอยถ้ามีจากพรรคประชาชนมาโหวตให้สักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ เออ
มันคือมันเหมือนโดนหยาม
นะ
อ่ะ ก็ต้องเดี๋ยวรอพูดคุยนะคะมาแล้วเหรอคะ
มาแล้ว อืม ครับ
คุณกฤษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวานอยู่ไหนคะเนี่ยอยู่ระยองปะ
เมื่อวานอยู่สภา
เราอยู่เราพี่ไม่เจอเรา
หนีแผ่นดินไหว
หนีเหมือนกันใช่ไหม คืออยู่ชั้นไหนคะเมื่อวานประชุมอยู่ชั้นไหนคะ
เมื่อวานประชุมอยู่ชั้น6ครับ
โอ้โหเดินลงมาเลยสิ
เดินบันไดหนีไฟลงมาไม่ได้เดินนะครับวิ่งเลยครับ
วิ <laughs> แต่ทุกคนปลอดภัยคุณกฤษเล่าให้ฟังหน่อย
ปลอดภัยครับ
เพราะคุณกฤษเนี่ยเป็นคนออกมาเปิดเรื่องนี้มีการติดต่อมายังไงคะ
ครับ ครับ คือจริงๆก็ติดต่อผ่านเพื่อน เป็นรู้จักกันนะครับเป็นฐานะเพื่อนก็เป็นลูกของเพื่อนคุณพ่อผม โทรมาหาผมเนี่ยในคืนวันที่2ของการอภิปรายนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่ง เนี่ยโทรมาแล้วก็เหมือนกับสสเนี่ยเขาจะ ขอให้โหวตให้นายกนะเขาจะให้10 ล้าน แล้วก็
คนที่ติดต่อมารู้จักไหมคะ
อะไรนะครับรู้จัก
คน อ๋ออยู่ซีกไหน
ครับรู้จักกันเป็นคนระยองเหมือนกัน
อืม
อ๋อแต่อยู่ซีกรัฐบาลเหรอคะ หรือยังไงคะ
คือคนเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับในทางการเมืองเลยฮะ
อ๋อ
คือรู้ด้วยความที่ คนคนนี้ถูกนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งเนี่ยไหว้วานให้ติดต่อผมมาให้
อืม
ครับ ที่ว่าผมนำเสนอไปว่ามันมีนายเอเนี่ยคือเพื่อนผมคนนี้แหละก็โทรหาผม
ครับ อืม
เพราะว่านายเอเนี่ยได้รับการติดต่อจากนายบีที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นท่านหนึ่ง นะครับให้มาคุยกับผมเรื่องนี้ก็โทรมาครั้งแรกผมก็บอกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเสียงรัฐบาลเขามีตั้งเยอะจะมาเอาเสียงผมไปทำไม
ค่ะ
ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวใครเขาติดต่อเนี่ย ถ้าเขาอยู่ที่สภาเนี่ยให้เขามาคุยกับผมเลย ผมอยู่ในห้องประชุมนี่แหละ ดูซิว่าจะมีใครมาไหมตอนแรกไม่ได้เชื่ออะไรนะครับ ก็ไม่ได้เชื่ออะไรแล้วก็มันก็ไม่มีการใครมาติดต่อนะตอนนั้นก็ยังหันไปคุยกับเพื่อนสสด้วยกันบอกเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะเดี๋ยว ถ้า มีคนมาติดต่อเราอ่ะเดี๋ยวเรานัดไปคุยห้องใดห้องหนึ่งแล้วเราแอบ
ครับ
ตั้งกล้องวิดีโออัดกันดีกว่า
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอามาเปิดกับสังคมยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ไม่มีการติดต่อมาจนประมาณสัก3 ทุ่ม เพื่อนผมคนนี้ก็โทรมาอีก ทีนี้ เพิ่มจาก10เป็น15แล้ว
อืม
บอกเนี่ยบอกเนี่ยเขาฝากผมมาผมก็ไม่ได้อยากโทรนะสสตัดสินใจเลย15 ล้าน
ค่ะ คุณกฤชถามจริงๆว่าตอนนั้นเชื่อไหมตอนนั้นเชื่อเออ
ก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจริงนะปั่น ผมกันหรือเปล่า
เออ
มาปั่นอะไรผมเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ก็บอกเพราะงั้นปฏิเสธไปเลยผมก็ไม่เชื่อผมก็บอกแล้วก็บอกเขาไปเลยว่า ไม่รับปฏิเสธผมไม่เอาอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็คิดว่ามันจบไปแล้วนะฮะ
ครับ
คิดว่าจบตั้งแต่คืนวันที่2ก็ไม่มีอะไรพอตอนเช้าวันลงมติเนี่ยก็มีประมาณสัก6 โมงกว่า6 โมงเช้าเนี่ย เพื่อนคนนี้ก็แคปไลน์การคุยระหว่างเขากับนักการเมืองท้องถิ่นมาให้ผมดู ว่าเขามีข้อเสนออะไรแบบไหนนะสุดท้ายตัวเลขที่เห็นจากแชทไลน์ก็คือ20ถ้าโดนไล่ออกจากพรรคก็มาอยู่กับเขาให้อีก5ให้เงินเดือนอีก 250,000 แล้วถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย10 คนเนี่ยมีตำแหน่งให้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไร นะครับก็ไม่ได้สนใจก็เราก็อ่านเราไม่ได้ตอบอะไรเขาเราก็ไปโหวตลงมติของเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็พอลงมติเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็โทรกลับไปถามว่าเอ้ยไหนเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์มันเป็นยังไง มันจริงไหมมันเรื่องจริงไหมอะไรไหมปลายสายเพื่อนผมเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า นอกจากนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยที่โทรคุยกันแล้วก็ไลน์คุยกันเนี่ยก็ยังมีเบอร์นึงเป็นผู้หญิงโทรหาเขา
อืม
ก็มาเสนอผลประโยชน์แบบนี้แหละ
อืม
ผมก็ถ้าอย่างนั้นผมขอเบอร์หน่อย
ค่ะ
เขาก็ตอนแรกก็ไม่ให้นะ
ค่ะ
เราก็พยายามคะยั้นคะยออาจจนเขายอมส่งมาให้
ค่ะ
ผมก็เอาเบอร์ไปเช็คครับพอเบอร์เช็คก็ได้ชื่อผู้หญิงมาชื่อหนึ่ง เป็นอักษรย่อนอเนนะถ้าตามที่ผมให้ข่าวไป
ค่ะ
<coughs> ก็ พอเรารู้ว่าชื่ออะไรผมก็ไม่รู้จักนะคนชื่อนี้นามสกุลนี้ผมก็เอาไป
ได้โทรกลับไปไหมคะ
search ไม่ได้โทรผมได้เบอร์ผมเอาเบอร์ไปเช็คก่อน
อ่า
ว่าเป็นเบอร์ใคร
ค่ะ
ก็ได้ชื่อนามสกุลมาเราก็เอาง่ายๆเลยก็ search ใน Google เลยว่าชื่อนี้คือใครปรากฏว่ามันก็ขึ้นมาเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่เคยมีการเหมือนกับเตรียมตัวก่อนที่จะเลือกตั้งก่อนปี66อะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับก็เราก็รู้แล้วว่าถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วเพราะว่า เขาพยายามตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยคิดว่าจะจบแต่ว่าตอนเช้าก็ไม่จบ
ครับ
ก็ยังมีอะไรเสนอมาคือมีข้อความมีแชทไลน์ส่งมาแล้วก็ประกอบกับเบอร์โทรที่เพื่อนให้มาเนี่ยเขาก็แคปหน้าจอหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้าโทรศัพท์เขามาให้เลยนะว่าเป็นเบอร์นี้ ไม่ได้ส่งมาเป็นตัวเลขนะส่งมาเป็นแบบแคปหน้าจอว่ามีเบอร์นี้โทรเข้ามาจริง
อืม
ค่ะ
ๆเราก็เอาเบอร์นี้แหละไปเช็คก็ออกมาเป็นกกบห.พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง เช็คไปเช็คมาเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ชื่อคล้ายๆกับพรรคไทยสร้างไทย
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่นะแต่ไม่ใช่
ครับ
อืม
คนคนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์แล้วก็ปั๊มน้ำมัน
อืม
ตามที่ผมเห็นจากสื่อที่เคยเขียนถึงพรรคนี้เอาไว้ แล้วก็พรรคนี้เคยมีข่าวในหน้าสื่อสักตอนประมาณพฤศจิกา65ถ้าผมจำไม่ผิดว่า
ค่ะ
เหมือนสื่อโดยเอามาตีแผ่ว่าเป็นพรรคสำรองให้ใครหรือไม่เพราะว่าผู้ก่อตั้งพรรคและหัวหน้าพรรคนี่เขามีความสนิทสนมกับ คนบ้านใหญ่ที่บุรีรัมย์
ค่ะ
ทำอาชีพคล้ายๆกันเป็นนายสนามแข่งรถอะไรประมาณนี้
อืม
ครับ
ครับก็ เราก็คิดว่าเนี่ยเรื่องนี้มันคงมีมูล มันคงเป็นเรื่องจริงแล้วแหละที่มันมีการติดต่อ
ค่ะ
มีการพยายามจะซื้อตัวคือติดต่อจริงๆอันนี้ผมยืนยันได้เพราะว่าผมเจอกับตัวนะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าตอนแรกคิดว่าปั่นก็คงไม่ใช่ปั่นแล้วแหละก็คง
เออกำลังจะถามไง ว่าเป็นแบบเขาโยนหินถามทางหรือเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนกับเป็นการ ลองใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้นตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้น
อืม
ว่าเอ๊ะ คือผมเราใช้ภาษาว่าน่าจะปั่นนะไม่รู้ว่าปั่นให้ผมไปทางใดทางหนึ่งหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็สุดท้ายปุ๊บเนี่ยเราก็คิดคืออันแรกเนี่ยก็เห็นด้วยกับทางรัฐบาลที่ออกมาตอบเลยนะว่าเสียงเขาพออยู่แล้วเขาจะ
อืม
ต้องการเสียงไปทำไมเสียงเดียว
ค่ะ
แล้วก็ แต่ว่าเรามองว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เขาสมมติเขาทำได้นะเขาตั้งใจจะทำลายพรรคจริงๆเนี่ย ก็ ถ้าผมเกิดไปตอบตกลงหรือผมไปโหวตให้นายกรัฐมนตรีนะ พรรคประชาชนนี่เสียหาย
ค่ะ
มหาศาลเงินขนาดนี้เนี่ยผมว่าเขาก็คุ้มค่าที่จะทำลายพรรคการเมืองพรรคหนึ่งได้เลยนะ
อืมแล้วมองไหมว่าทำไมเขาถึงจ้องมาที่ทางด้านของคุณกฤษทำไมต้องเป็นคุณกฤษ
ทำไมต้องเป็นผมเหรอ นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นผมเพราะว่า
เป็นเพราะเป็นสสสมัยแรกหรือเปล่าหรือยังไง
ผู้หญิง อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงคนนี้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันเนี่ยซึ่ง
ครับ
อาจจะ มีความเกี่ยวโยงกับนักการเมืองท้องถิ่นคนที่ไหว้วานเพื่อนผมมาเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะทำธุรกิจคล้ายๆกันเป็น
อื ม
อื
ปั๊มน้ำมันอะไรเหมือนกัน
ม
หรือรู้จักกันอะไรเงี้ยลองคุยดูอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ เมื่อวานเนี่ยผมดูข่าวผมให้สัมภาษณ์ช่อง ของพี่ทนายกับพี่อมรัตน์เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไปเจอนอเนนอีกคนหนึ่งที่อยู่หลังนอเนนคนนี้อีกผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่านอเนนอีกคนหนึ่งคือใครแต่ว่าผมว่าพี่ทนายน่าจะรู้ละ
อ่า อืม รู้ก็พูดไม่ได้
ก็อันนี้ผมไม่รู้
รู้ก็พูดไม่ได้ ไม่แล้วคุณกฤษมองว่าเออ
<laughs> นั่นแหละ
แสดงว่าอย่างนี้คุณกฤษเชื่อเลยใช่ไหมว่ามันมีแบบนี้
เชื่อผมเชื่อแน่นอนเพราะว่าถ้าปลายสายก็พูดกับผมเนี่ยเขาถึงขนาดว่าถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวเขาเอาเงิน ไปฝากไปวางไว้ให้เลยที่นักการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็
อืม
ก่อนตอนเช้าก่อนวันโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ มันคงไม่ใช่แล้วแหละอะไรเงี้ย คือผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าไอ้นี่นะมาติดต่อผมที่สภา
ค่ะ
อยู่สภานี่มีเส้นสายหรือว่ามีพรรคพวกใครมันมีอยู่แล้วครับถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงอ่ะก็ให้มาก็ไม่มีการมาก็
อืม
คงไม่กล้ากระเลิกขนาดนั้น คือถ้าวันนั้นมาจริงๆนะผมอัดคลิปได้ผมกดไมค์พูดจริงๆด้วย
ค่ะ
อืม
อืมแล้วในพรรคคุยได้คุยกันไหมกับเพื่อนสสคนอื่นมีใครได้รับการทาบทามแบบนี้อีกไหมคะ
เท่าที่ผมคุยเนี่ยจะไม่มีนะ ไม่มีใครเลยหรือว่าเขาอาจจะมีแต่ว่าเขาอาจจะไม่อาจจะเป็นลักษณะนี้ไม่ได้มี หลักฐานอะไรขึ้นมาเปิดอ่ะคือ
อืม แต่ไม่มีพูดถึงเลยเหรอคะ
เรื่องนี้เวลานำเสนอมันก็สองมุมนะผมก็มีสังคมอีกมุมนึงก็บอกว่าผมสร้างเรื่องสร้างราว
ค่ะ อ่า
หิวแสงอะไรหรือเปล่าผมก็ <laughs> บอกว่าผมก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะ
ค่ะ อืมแต่ว่าณเวลาที่เขามาติดต่อเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าแบบ แวบแรกที่มาเขามาติดต่อเนี่ยเราคิดยังไงอะ
ตอนแรกผมว่าผมไม่เชื่อผมว่าปั่นอ่ะ
อืม
คือปั่นนี่ไม่ได้หมายถึงเพื่อนผมปั่นนะหมายถึงว่าไอ้คนที่ไหว้วานเพื่อนผมมาเนี่ยปั่นหรือเปล่าต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของผมหรือว่าของพรรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หรืออาจจะหลอกล่อให้สมมติผมตอบเฮ้ยโอเคเอาเลยปึ๊บเนี่ย เดี๋ยวแล้วมันไม่ให้จริงแล้วก็เป็นการทำลายผมมันคือมันมองได้หลายมุมจริงๆนะครับเรื่องเนี้ย
อืม
อืมแต่แว็บแรกนี่คือ
แต่ว่าสุดท้ายเลยครับผมก็มองว่า
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้ที่ผู้หญิงคนเนี้ย เหมือนกับ ผู้หญิงคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยหรือกับคนข้างหลังเขาเนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับ
ค่ะ
โชว์ให้กับคนที่มีอำนาจเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาดิวสสให้ได้นะ
เขาดิวได้หรือเปล่าเอออันนี้ยังมอง
มีศักยภาพเพียงพอนะอะไรแบบนี้
แสดงว่าเราก็ยังมองว่า มันไม่ได้มาจากต้นตอแบบรัฐบาลจริงๆใช่ไหมคะ เพราะถ้าฟังอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า เขาก็อยากโชว์ผลงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่คือผมว่าเขาก็อยากโชว์ผลงานถ้าทำให้ได้ซึ่งแน่นอนอ่ะมันก็มีแบบถ้าเกิดมันมีคนทำแบบนี้ได้จริงๆผมว่าก็มีพรรคการเมือง
เนาะ
ฝั่งรัฐบาลที่ก็พร้อมที่จะ รับเข้าไปแหละ
อืมถ้าถูกขับถ้าอย่างนั้น
เพราะว่า ถ้าคุณต้องดูตามไทม์ไลน์เนี่ย
อืม
ยังไงครม.มันก็ต้องมีการปรับไม่ช้าก็เร็วอ่ะ
อ่า
แล้วอย่างที่เรารู้อะครับการจัดสรรเก้าอี้
ค่ะ
รัฐมนตรีเนี่ยก็อยู่ที่จำนวนสสในมือของแต่ละพรรคแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนอยู่แล้ว
อืม
การที่รวมสสได้มากที่สุดเนี่ยก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เขาเอาไปต่อรองได้หรือถ้าเขาต่อรองตำแหน่ง รัฐมนตรีไม่ได้มันก็ยังมีตำแหน่งอื่นๆเยอะเลยในรัฐบาลครับเป็นคณะทำงานที่ปรึกษาผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด ก็เป็นไปได้ที่จะแสดงศักยภาพให้กับผู้มีอำนาจได้เห็น
อืม
แต่เสียงเดียวอ่ะอันนี้พูดแบบแฟร์ๆนะเออ มันเป็นผลงานเลยเหรอถ้าเสียงเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้า พรรคประชาชน
อ่า
หนึ่งเสียงเนี่ยสำคัญนะผมว่าคื
อ่า
อเสียงเดียวเนี่ยถ้ามันไปรวมกับคุณ
มันดิสเครดิตได้เลยนะ
เรื่องของศักดิ์ศรีเนาะ
เห็นพรรค
เออ
อืม
ร่วมฝ่ายค้าน หลายคนที่ก็ไปโหวตเห็นชอบให้นายกมันก็ยังเกิดขึ้นได้ไง อันนั้นก็กี่คนแล้วนะ5
อืม
7 คน7 คนเท่าที่เห็นกันตามหน้าสื่อเลยนะ
ค่ะ มีปูอัดด้วยได้คุยไหม
ตามข้อเท็จจริงเนี่ยมีคุณปูอัดมี
รู้จักกันไหมกับปูอัดคุยกันบ้างไหมก่อนหน้านี้
ไม่เลยผมไม่ค่อยสนิทกับเขานะฮะไม่ค่อยได้คุยเลยครับ
อืม
คือก็เดินสวนกันไปสวนกันมาตั้งแต่ตอนเป็นอยู่ก้าวไกลด้วยกันก็คือเราก็สสใหม่กันทั้งหมดมันก็ไม่ได้รู้จักกันทั้งทุกคนเนาะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่กับเพื่อนๆสสตะวันออกด้วยกันใกล้เคียงระยองจันทร์ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะสนิทกับเพื่อนๆพวกนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะแล้วผู้บริหารพรรคว่าไงบ้างคะมีการถามมีการคุยมีการอะไรกันบ้างไหม
ครับ จริงๆตอนนี้ผู้บริหารยังไม่มีใครโทรหาผมนะมีแค่ผมเนี่ยรายงานให้กับรองเลขาพรรคทราบแล้วก็รองเลขาก็แจ้งให้กับเลขาธิการพรรคได้รับทราบแล้ว
ค่ะ อ่าแล้วเขาว่าไงบ้างคะ
แกก็รับทราบในข้อมูลแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวจะดำเนินการอะไรอย่างไรต่อเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคที่จะเอา ข้อมูลทั้งหมด ไปประมวลดูว่าจะทำอะไรกับเคสนี้อย่างไรหรือไม่นะครับ
อืมก็ต้องดูต่อ
ซึ่งผมก็ได้เตรียมทั้งหมดแล้วแหละคือหลักฐานที่ผมเปิดหน้าสื่อมันก็ส่วนหนึ่งอ่ะคือถ้าเปิดไปทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยว มันก็จะมีคือหมายความว่าเราก็ยังเป็นห่วง คนที่คือเพื่อนเราไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยอ่ะ
อืม
คือก็ด้วยความเกรงใจอะไรแบบนี้ก็ติดต่อมาแต่ว่าถ้าเป็นการเปิดให้กับผู้บริหารพรรคเนี่ยผมก็ให้ทั้งหมดแหละให้เขาไปตรวจสอบกันแต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะสองเนี่ยมันมีคนแบบนี้มาเกี่ยวข้อง
ก็มาดีลให้ ค่ะ อืม
แล้วก็จะดำเนินการอย่างไรได้หรือไม่เนี่ยเพราะว่าพรรคการเมืองพรรคเนี้ยไอ้กกบหคนเนี้ย สถานะพรรค
ก็ไม่มีแล้วเออ
สถานะพรรคไม่มีแล้วเพราะว่า
พักไม่มีมันทำอะไร
มีสมาชิกไม่ครบ
ค่ะ แล้วอย่างนี้มันจะทำอะไรได้
ก็ถ้าจะไปร้อง กกต.ให้ยุบพรรคมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันทำไม่ได้หรอก
มันพักมันไปแล้ว <laughs> เออแล้วไปร้องปปชได้ไหมเรื่องจริยธรรมก็
ก็ไม่มีใครดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เออก็นั่นน่ะดิมันก็
ใช่ถ้าที่ผมคิดเร็วๆนะแต่ว่ามันอาจจะมีไม่เห็นบางคนเขาพูดว่าเอ้ยเราเป็นเจ้าที่รัฐมีคนมาเสนอสินบนให้ก็ผิดแล้วอย่างนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวต้องไปดู
กำลังหาช่องพูดง่ายๆว่าเราจะทำอะไรได้คือไม่ได้ปล่อยผ่านเลยใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ใช่ใช่ครับ อะไรนะฮะ
ไม่ได้ปล่อยผ่านเลยว่างั้น
ก็คงไม่ได้ปล่อยผ่านครับเรื่องแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงนะแต่ว่าถ้าทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
อ่ะก็ต้องเดี๋ยวรอติดตามนะคะแต่ว่าไม่ย้ายพรรคแน่
โอ้ไม่ย้ายอยู่แล้วครับไม่ย้ายอยู่แล้วครับ
คือมันย้าย มันย้ายไม่ได้มันย้ายไม่ได้แต่ว่า ถ้าเกิดสมัยหน้าอะไรอย่างนี้ก็ค่อยว่ากัน
แล้วเราเล่าให้ฟังโอ้สมัยหน้าผมก็ยังอยู่กับพรรคเดิมนี่แหละผมชัดเจนอยู่แล้วเนาะทีนี้ว่า
อ่า ชัดเจนเนาะอืม
ตอนเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเดี๋ยวมีคนบางคนบอกว่าผมไปให้สัมภาษณ์ว่าเคยถูก ซื้อตัวครั้งแรกใช่ครั้งนี้คือครั้งแรกที่มีการซื้อและเสนอเงินแต่ว่าการทาบทามให้ไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยมันมีอีกครั้งหนึ่งตอนที่อดีตก้าวไกลถูกยุบ
ค่ะ อ่าก็เคยมาแล้วอ่า
มันมีแต่ว่าอันนั้นไม่มีการเสนอตัวเลขเนาะเขาก็แค่มาบอกเขาก็อันนี้ทักมาทางแชทของเพจเลยนะ
ก็เหมือนเราถ้าไม่มีที่ไปก็มาได้
ว่าสวัสดีครับผมชื่อนี้เป็นหัวหน้าพรรคนี้นะครับ
อ่า เอ้าหัวหน้าพรรคเลยเหรอระดับหัวหน้าพรรคเลยเหรอชวน
ใช่เป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่าพรรคแบบพรรคไม่รู้จักอะพรรคโนเนมหน่อยอะ
อืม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 เข้าใจ
แต่ว่าไม่ได้ผมคนเดียวนะเพื่อนในระยองโดนหมดทุกคน
ค่ะ ก็เขาก็อยากได้มีสสไง
น่าจะใช่น่าจะใช่อันนั้นตอนนั้นน่ะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งครับแต่ว่าครั้งเนี้ยคือมันมีการเสนอตัวเลขเงินให้
พรรคอ่า อืม
มันต่างกันตรงนี้
อืม
ครับ
อืมได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกฤชศิลปชัยนะคะสสระยองจากพรรคประชาชน